ครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าการดมยาสลบในคลินิกเนี่ยเป็นการดมยาสลบเหมือนในโรงพยาบาลหรือเปล่า ต้องบอกว่าการดมยาสลบเนี่ย มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนก็คือการใช้ยานอนหลับ ไปแทนการยาดมสลบ การยาใช้ยานอนหลับเนี่ยคนไข้จะแค่รู้สึกเคลิ้มไม่สลบไป เวลาเราทำผ่าตัดเนี่ยอาจจะเจ็บนะครับเจ็บแล้วก็อาจจะทำให้การผ่าตัดไม่ราบรื่นนะครับหรือถ้าให้ยานอนหลับมากๆขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้มีท่อช่วยหายใจ เพราะปกติเนี่ยการดมยาสลบในโรงพยาบาลนะครับหรือในคลินิกที่มาตรฐานเนี่ยจะต้องมีการใช้ท่อช่วยหายใจ ให้หยุดการหายใจแล้วก็มีการใช้เครื่องช่วยหายใจ มีหมอดมยาสลบคอยดูแลหมอวิสัญญีนะครับก็จะมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดใช้วิธีผ่าตัดด้วยการให้ง่วงหลับเนี่ยแน่นอนคือเจ็บแล้วก็อันตรายนะครับเวลาทางเดินหายใจถูกปิดกั้นนะครับเช่นมีน้ำลายตกไปในคอหรือว่าดูดน้ำลายไม่ทันไม่มีท่อช่วยหายใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลาดพลั้งไข้